ครับให้เพื่อนๆเลือกการ์ดจาก3กองนะครับ เหมือนเดิมครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ถ้ายังเลือกไม่ได้ให้หยุดไว้ก่อนนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วไปต่อกันเลยครับ ครับเรามาเริ่มกองที่1กันเลยนะครับ กองที่1เนี่ยเขาบอกว่า คุณนะครับจะมีคนที่คิดถึงคุณอยู่นะครับ แต่ว่าเขาอาจจะมีงานหรือเป้าหมายอะไรสักอย่างที่ เขากำลังทำอยู่นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาหาคุณนะครับ แต่ว่าเขาก็คิดถึงคุณอยู่ทุกๆคืนนะครับ ตลอดเวลาเลย ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้มันจะส่งผลให้เขานะครับ จะต้องตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยคุณก็ควรที่จะ ทำอะไรสักอย่างเพื่อเขาบ้างนะครับ อาจจะไม่ต้องรอให้เขาเป็นฝ่ายบอกคุณก่อนนะครับ คุณอาจจะเป็นฝ่ายบอกเขาก่อนก็ได้นะครับ ยังไงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกองที่1 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ครับมาพบกับกองที่2นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กองที่2เนี่ยบ่งบอกว่า คุณเนี่ยก็มีคนที่คิดถึงคุณอยู่นะครับ ซึ่งเขาเนี่ย อาจจะคิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้ค่อยได้สนใจเขาเท่าไหร่นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาคิดว่าการพบกับคุณเนี่ยเป็นเหมือนโชคชะตาหรือว่าสวรรค์ประทานมาให้นะครับ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยได้วางแผนไปถึงในอนาคตแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การตัดสินใจเกี่ยวกับระยะทางที่อยู่ด้วยกันนะครับ หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับ รวมไปถึงความสัมพันธ์ของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว คนในครอบครัวฝั่งทางพ่อแม่หรือว่า เรื่องของลูกเองก็ตามนะครับ เขาคิดไปไกลแล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าคุณมีใจให้เขาเนี่ย คุณก็ควรจะบอกเขาสักนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้เขาคิดว่าเขาเนี่ยคิดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ครับ เรามาเริ่มกองที่3กันเลยดีกว่านะครับ ถ้าถามว่ามีใครคิดถึงคุณอยู่ไหมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า มันเป็นเรื่องราวของอดีตนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยกำลังนึกถึงเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณกับเขาอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะนึกถึง สิ่งที่ คุยกันได้ไม่ลงตัวนะครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่คิดว่าตัวเองค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอตัวนะครับ เลยบางครั้งนะครับ ยังชั่งใจอยู่ว่าจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวดี ตามความคิดว่าตัวเขาเองก็สามารถอยู่คนเดียวได้นะครับ กับอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เขาก็กำลังชั่งใจอยู่นะครับว่า หรือจะลองเสี่ยงดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำตามความต้องการของตัวเองนะครับ ที่จะอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับคุณนะครับ สิ่งที่คุณทำได้นะครับ ก็คงจะเป็นการรอคอยการตัดสินใจของเขานะครับ แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากปล่อยให้เขาหลุดมือไปเนี่ย คุณอาจจะต้องหาทางนะครับทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณแคร์เขามากเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ การที่จะทำอะไรกับเขาเนี่ย บางทีต้องดูด้วยว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ เพราะตอนนี้เขากำลังนึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาอยู่ ฝากไว้ด้วยนะครับ